ไปรีบลงจากรถเลย ไม่คุยเหมือนเมื่อกี้เลย
ทุกคนครับ มา
กุ้งดองซีอิ๊วค่ะเมื่อกี้แฟนคลับเอามาฝาก ที่ตลาดเห็นไหม ตลาดที่สันนั่นเนี่ยเอามาฝากแพรวพราวเนี่ยเห็นไหม
ครับผม เขาก็เข้าใจเพราะว่าเป็นสะใภ้สันบุรี
นี่ เหรอ
หยอกเล่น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 
โอ้โห มันจริงๆ
ไม่จริงหรอครับ
ครับผม
ฮะ
ครับ
ไม่จริงใช่ไหมครับ
จริงครับ ก็รออยู่ครับ จะขอ ก็รีบขอ เฮียรอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา
ขอ อนุญาตแอดมินนะครับผมเอาอันนี้ไลฟ์เพราะว่ามันน่าจะขายตัวง่าย
สั่งกันตั้งตอนเลยแต่ง
แต่ค่าตัวน้อง
แน่ แต่ต้องเป็นปีหน้า
รับรองเหมือนเดิม น้องอายเขานะ แต่ว่าคาเฟ่วันเนี้ย มันเย็นสบายดีจริงๆนะไม่ร้อนมันร้อนอยู่แต่หมายถึงว่ามันแตกต่างกับบ้านอะ
ต้นไม้เยอะด้วย
ขนาดบ้านซานอะปกติก็ไม่ค่อยร้อนมากเหมือนที่อยู่เราอยู่รังสิตนะ
ใช่
แต่วันนี้อากาศร้อนมากแต่พอเราไปคาเฟ่คือ เฮ้ยทำไมมันเย็นกว่าวะ แต่อย่างว่าแหละคุณต้นไม้มันเยอะ
วันนี้ธุระนางเอกคือนานมากผมบอกเลย
กุลาซานนั่นแหละ
เขาธุระนางเอกด้วย
มันไม่รอไฟแดงเลยเหรอ
มาผมปักลิงก์ปักหมุดให้นะครับ
คอมเมนต์เลย
คอมเมนต์แล้ว ปักเรียบร้อย ใครจะซื้อนะครับด้านล่างนะครับผม
อันไหน เนี่ยอันไหน ขอพี่ก่อนขอแชร์
วงศธร
หัดกดเองพี่ทำอะไรเองบ้าง
มันพิมพ์ไม่ได้ พิมพ์ไม่
ดูผมเนี่ยผมทำเองทุกอย่างเลยพี่
เหรออย่าให้พูด
ไม่มีขึ้นเนี่ย
จะให้พูดไหม
ผมไม่ได้แชร์ ไปดูนะพี่เลือกตั้งวันไหนครับนะ ถามได้ พี่เลือกตั้งวันไหนครับ โอเค
แต่งหน้า แต่งตัวสวย รอเลยนะคะ จะมีไลฟ์
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้เราจะเดินทางนะครับ กลับบ้านเรามาทำธุระข้างนอกนะครับผม ธุระ อันน่าประเสริฐของ คุณแพรวาแสงทองมากนะครับ เขาเรียกว่า
เปลืองมากเลย
ไม่คุย ไม่โปรโมท แต่มี พี่บอยต้องพูดว่าไง ต้องพูดว่าไงบ้าง
ไม่คือยังไงอะ
ธุ
วันนี้เหรอ
ระวันนี้ของ
ตัวเราวันนี้คือแบบ อิ่มมีความสุข ใช้คำว่ามีความสุขมาก
แต่ติดเดี๋ยวรอนาน
มากๆคือรอนิดหนึ่ง
นี่ จอดนี่เลย จอดนี่ขวาดิพี่
อ๋อ
ขวาเพราะรถระวังไว้จะแถวพี่โอ
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ยังบอส
อ๋อนักดนตรี
ล้างรถบ้างนะล้างรถบ้างนะครับผม
เหรอ เพิ่งมาเหรอ เดี๋ยว เสียงอะไร ของเขา
ให้ผมไปก่อนนะเพราะว่ามันเวลานี้ไม่ใช่เดี๋ยวให้ผมไปก่อนนะ
อันนี้เพิ่งมาใช่ไหมเนี่ยโอเค
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
มีทุกคนครับ
ตลาด
จะไปเซเว่นก่อน
ทำอะไรอ่ะ
หาซื้อกาแฟซื้ออะไรกิน
อ๋อ
ขี้กากพี่ เขาบอกน้องบอยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
กระท่อมของพี่
พอแล้วเดี๋ยวเขาไม่ซื้อกลุ่มปิดเดี๋ยวพอเลย
เดี๋ยวนี้
พอเลย
เริ่มโมโห
หยอกยาวก็ซ้อแย่ไป
ไม่เคยจะตั้งใจเลยเชียว
กระท่อมกระท่อมหน่อยดิ
กระท่อม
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 ทำเสียงใหญ่ๆมีเอ็กโคในตัวด้วย
กระท่อมของพี่
มีเอ็กโคด้วย
กระท่อมของพี่
เออ
เดี๋ยวนี้ ไม่มี
เออ
เจ้าแล้ว
เออ
รัก
เออ
โบยบิน
กระเซ้าอีก
ดูสิ้น เว
โอ้โหสุดยอดกระเซ้าอีก
รักลาจากแล้ว ไม่ มา
เออ
ก่อนกระท่อมไผ่ เคยมีควันใจ หุงข้า
ดูมือ
วปลา
เออ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทำไมกูเหนื่อยจังมาร้องเพลง
เราเหนื่อยเวลากระแทกเสียงเหนื่อยไหม
นะ
พยายามไหม เมื่อก่อนสมัยประกวดร้องเพลงใช่ไหม เขาแกล้งเราบอกตามมือเนี่ยบอกอาจารย์เหมือนผมพยายามมากเลยอาจารย์ผมไม่เอาดีกว่า เราต้องมาเรียนรู้ ตามเนี่ยฟังร้องไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวดูมือผมนะวันนี้ใครเข้ากลุ่มปิดเดี๋ยวได้ชมครับผม
เอ้าน้ำมันจะหมด
ไม่เป็นไรมันไปได้พี่มันมีไฟฟ้าในตัวนะ
อ๋อ ไม่รู้
นิดหนึ่ง
เพลงนี้ไหม
กระท่อม
กระท่อมของพี่ เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้ว รักบอยบินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้ว ไม่มา ก่อนกระท่อมไผ่ เคยมีควันใจ หุงข้าวปลา กลับจากท้องไร่ ไถนา ไม่ได้กินข้าวขอสาวเคียงคอ แต่มา บัดนี้
ลุงนิวร้อยฟัง
กระท่อม
<coughs> แต่มาบัดนี้
แต่มา
กระท่อมไม่มีเจ้าสาว
มีแต่ความสุขเพียงชั่วคราว รักเราแหล
ตลกจะได้อย่างนี้ป่ะสั่นดูว่าใช้ขา
กลง ใช้มือก็ได้ใช้ขาก็ได้ใช้มือดีกว่า
รักลาจากแล้วไม่มา ก่อนกระท่อมไพร
กระท่อมพา
เคยมีขวัญใจ
ใจอุ้ง
หุงข้าวปลา
ความ
เสร็จจากท้องไร่ไถนา เคยได้กินข้าว
ขอสา
กับสา
ว
วเคลียครอ
พอ
แต่มา บัดนี้กระท่อมไม่มี เจ้า สาว มีแต่ความสุขเพียงชั่วคราว
เท่านี้เลยป่ะเร็ว เข้าไปตรงนี้
นี่อะไรพี่ปิดเลยไม่ต้องใครออกเลย ทาปากเหรอ
ใช่